ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมเศรษฐีเองเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ได้มีอ่าการอัปเดตนะครับผมอีเวนต์เข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนจะเป็นอีเวนต์อะไรกันนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรนะ ซึ่งในอีเวนต์ที่เข้ามาในวันนี้นะครับผมจะเป็นอีเวนต์ของทางฝั่งของจี้เครื่องรางใหม่นั่นเองนะ ก็จะมีชื่อว่าอ่าอุปกรณ์เขียนแบบราชามาร์เบิลนั่นเองนะครับ ความสามารถก็เมื่อก่อสร้างนะครับผมสามอาคารก็ย้ายไปยังจุดสตาร์ท ความสามารถที่สองก็คืออ่าเมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับผมก็จะได้รับ marble เพิ่ม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ซึ่งการที่เราจะได้มานั้นนะครับผมเราต้องเก็บสะสมเนี่ยนะครับผมอ่าทางฝั่งของก้อนทองนะครับผม A บวกให้ได้สองชิ้นนะครับผมแล้วก็ ก้อนทองสายรุ้งนะเออเก็บให้ได้สามชิ้นกันเลยทีเดียวนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นจี้อีกหนึ่งจี้ก็คืออ่าอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนั่นเองนะครับ ก็เก็บสะสมเหมือนกันเลยนะครับ อ่าก็สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับผมว่าจะเอามาแลก จี้ตัวไหนนะครับผมอ่า แล้วก็เมื่อเราได้รับเนี่ยนะครับผมก้อนทองเล็กนะครับผม อ่าหกชิ้นนะครับผมก็จะได้รับรางวัลนะครับผมเป็นตามนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ทางฝั่งของการเล่นนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอีเวนต์การเล่นในรอบนี้นะ ชนะ Tourism ก็จะได้รับจี้อ่ะ Sweet Cake นะครับผมแล้วก็มีชนะแบบลายก็จะได้อ่าตัวสุ่มมาด้วยนะอืม ซึ่งผมคิดว่าอ่าไอ้เจ้าของทางฝั่ง เค้กนะครับผมก็น่าจะสามารถนำมาแลกได้ แลกรางวัลได้นั่นเองนะครับผม อ่าได้รับการ์ดแผนที่ลูโดนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมก็เมื่อเราล็อกอินเข้ามาในเกมนะครับผมเราก็จะได้รับ อ่า ทางฝั่งของการ์ดนะครับผม ลูโดนะครับผมอ่า ก็รับมานะครับผมแล้วก็ได้แผนที่ของลูโดด้วยนะอืม อ่าโอเคนะครับผม quest เด้งขึ้นมาแล้วนะ ที พี Mill นะครับ การ์ดตัวนี้เป็นการ์ดอืม เก่ามากๆแล้วนะครับโคตรเก่าเลยนะครับการ์ดใบนี้นะ อ่าสำหรับ quest นะครับผม อ่าเริ่มทำไปเลย ดูเหมือนว่าจะมีแผนที่เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผม หรือเปล่านะ แผนที่ของรูโดนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับผม โอเคนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของ อ่า เปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับผมว่า อ่า มีจี้ใหม่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงบ้างนะ ก็ อ่ะ นี่นะครับผม โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ย้ายไปยังจุดสตาร์ท แล้วก็ อ่า เมื่อมาแสดงผลก็บวกทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับผมก็จะได้รับเงินเดือน สาม เท่านะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกแปลนหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแปลนนี้นะครับผม เป็นอุปกรณ์เขียนแบบนะครับผม เรืออวกาศนั่นเองนะ ก็ความสามารถของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของสร้างอาคาร สาม หลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อมาแสดงผลนั่นเองนะครับ แล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะล็อกค่าผ่านทางนะครับ ก็ถือว่า อ่า ถ้าให้ผมเลือกนะ ระหว่างจี้ใหม่นะครับผมกับ อ่า จี้ของ อ่า ของอันนี้นะครับผม อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะครับผม ผมมองว่าอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศจะดีกว่านิดๆนะครับผม เพราะว่า อ่า ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดเราเจอหลุมดำนะครับผม ดักที่จุดสตาร์ทนะครับผม ก็เท่ากับจบกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะ นอกจากเราจะมีมุดหลุมนะครับ แล้วก็เค้กของนางฟ้าก็เมื่อเริ่มต้นเธอของฉันนะ โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปยังพื้นที่ในแถว แล้วก็ อ่า เมื่อก่อสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซื้อต่อพื้นที่ในแถวแบบสุ่มนะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ก็สำหรับอีเวนต์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดหากันดูนะครับผม อ่ะ ผมก็อยากได้ใหม่เหมือนกันนะครับผม อ่า รู้สึกว่าตัวเกมนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นแต่ตัวเกมนะครับผม เพราะว่าอัปเดตใหม่มานะครับ อ่ะ เปิดมาก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองเปิดหากันดูสักเล็กน้อยนะครับผม ซึ่งที่ผมอยากได้ก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนั่นแหละครับ อ่า เปิดมาเลยนะ มาดูกันว่าจะออกอะไรหรือเปล่านะครับ รู้สึกเหมือนชื่อไม่ขึ้นนะครับ เมื่อกี้นะ อ่ะ จริงๆด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาสุ่มหากันดูนะครับผม อ่ะ มาสุ่มหากันดูนะ ก็สำหรับการเติมแพ็คของ อ่า รอบนี้นะครับผม นี่เลยนะ อืม ผมว่าคุ้มนะครับผม ยี่สิบเก้า บาทนะครับผม ได้มาถึง หนึ่งพัน เพชรกันเลยทีเดียวนะครับผม อืม หนึ่งพัน เลยนะ อันนี้นะครับผม แปดสิบเก้า บาทได้ยังได้แค่ สามร้อย นะครับผม แต่อันนี้นะครับผม ยี่สิบเก้า บาทนะครับผม ได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับผม อ่า ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเปิดหากันดูนะครับ เสียงดีเลย์นะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดหากันเลยนะ อีเวนต์นี้ผมจะใช้ประมาณ สามร้อย เพชรนะครับผม โอ้โห อ่า ได้ก้อนทองมาหนึ่งชิ้นนะครับผม แล้วก็ได้ก้อนทองเล็กมาด้วยนะครับผม เปิดหากันต่อเลยนะครับ ได้ก้อนทองมาอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะครับผม ไม่ออกนะครับ ได้ก้อนทองมาอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะครับผม อ่า ก้อนทองก็ถือว่าออกง่ายอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่ะ มาเปิดหากันต่อนะครับ เรามาดูกันบ้างนะครับผมว่าเราขาดอะไรกันบ้างนะ อ่า เนี่ยนะครับผมก็ได้ก้อนทอง A บวกมาอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะครับผม ผมต้องเก็บสะสมนะครับผม ก้อนทอง S นะครับผมให้ได้สามชิ้นเลย อืม อ่า แล้วผมต้องไปหาทางฝั่งของก้อนทอง S นี่จากไหนนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ยังงงอยู่นะครับ เพราะว่ามันแลกได้แค่ก้อนทอง A บวกนั่นเองนะครับผม หรือว่าเราต้องเปิดหาให้ได้นะครับผม หรือก้อนทอง S นะครับผม ถ้าเป็นแบบนั้นผมก็คิดว่ามันก็ อ่า ยากพอสมควรเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งประกาศกิจกรรมกันบ้างนะครับผมว่าหาได้จากอะไรนะครับ อ่า ทางฝั่งของอ่าจี้เครื่องรางใหม่นะครับผม ดูเหมือนว่ายังจะประกาศจะยังไม่เข้านะครับผมหรือเปล่านะ อ่ะเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอ่านกันนิดนึงนะครับผม อ้าวทำไมเข้าไม่ได้นะครับ อ่ะมาแล้วนะ ก็การที่เราจะหา S ได้นะครับผม อ่า อ๋อ อ๋อ นะครับผม ก็สามารถเอาไปแลกได้นะครับผม แล้วก็อ่าก้อนทอง A บวกนะครับผม ก็เรานะครับผมสามารถนำมารวมได้นั่นเองนะครับ อ๋อ แบบนี้นี่เองนะ ก้อนทอง S เราต้องรวมเอาเหรอครับ อ่ะ เราต้องรวมอย่างเดียวเหรอถึงจะได้ อ๋อ แลกเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับผม หรือเปล่านะ ก้อนทองเล็กหกชิ้นนะครับผมจะสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิต S ได้นะครับผม แล้วก็ก้อนทองเล็กสามชิ้นน่ะก็เอาไปแลกก้อนทอง A บวกได้นะ อืม โอเคนะครับผม ก้อนทองแห่งสายรุ้งนะครับผม เราต้องรวมอย่างเดียวนะครับผม ถึงจะได้นะครับผม อ่ะ โอ้โห ผมว่าแบบนี้ก็ออกยากอยู่พอสมควรเลยนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาลอง มาลองรวมให้ดูกันเลยนะครับผม อ่ะ แลกเปลี่ยนมานะครับ อ่ะ ยังไม่สุ่มนะครับ เรามาลองรวมกันให้ดูเลยนะ อ่ะ นี่นะครับ เน็ตก็จะช้าหน่อยๆนะครับผม อ่ะ อ่ะ รวมไปเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าถ้ามันได้จากการรวมอย่างเดียวนะครับผม ผมว่า อืม ผมว่าน่าจะยากมากๆเลยนะครับผม นอกจากเราจะเปิดได้ S นะครับผม เพราะว่ารวมนะครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะออกยากมากนะครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมสุ่มได้ S หรือว่า อ่ารวมได้นะครับผมเจ้าตัวของ S สายรุ้งหรือว่าอ่า ก้อนทองใหญ่นะครับผมก็สามารถบอกกันได้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามารวมกันให้ดูเลยนะ อ่ะรางวัลการรวมนะครับผม ก็มีโอกาสได้รับก้อนทองสายรุ้งแล้วก็ก้อนทองใหญ่จริงๆด้วยนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะออกเป็นแมวเบงกอลนะครับผมเพราะว่า จี เอ็ม น่าจะล็อกอยู่แล้วนะครับผมไม่งั้นก็หมวกวิกตอรี่นะครับผมสามชิ้นสุดท้ายนี่ออกแน่นอนนะครับผมอ่ะ ไม่งั้นก็เป็นนี่นะครับผมหมัดนำโชคนี่แหละครับผม เกลือแน่ๆนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามารวมกันเลยนะ อ่ะ ผมว่าหมัด อ่ะนวมนะครับผม หมัดเคาน์เตอร์นั่นเองนะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับผมก็ มาเล่นให้ดูแล้วนะครับผมว่าต้องหายังไงนะซึ่งการรวมได้ S เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะยากมากนะครับผมนอกจากเราจะสุ่มได้นั่นเองนะครับผม ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในอีเวนต์ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย